พี่อุนี้บอกว่าสงสารอาจารย์จังเหนื่อยกว่าทุกคลิปที่ดู เออจริงๆทำไมคลิปนี้ผมเหนื่อยจังก็ไม่รู้
ตอนแรกคิดว่าอาจารย์จะแค่สรุปว่า พระราห
เออเอูอเออ
ของราศีเมษอะไรอย่างนี้อาจารย์นี่บอกเป็นทั้งเดือนเลยนะ
อืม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  อืม เออ เออ นี่พี่ลุงบอกว่าเรื่องแรงครูที่อาจารย์บอกมาเมื่อเช้าพี่ลุงสวดมนต์ต่อด้วยมนต์คาถาอยู่ดีๆพี่ลุงรู้สึกปิติจนน้ำตาไหลพี่รุ่งจะต้องไปไหว้อาจารย์ที่เป็นครูชี้นำแนวทางชีวิตแล้วค่ะโอสาธุครับสาธุนะสาธุสาธุก็ ปิติที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับสิ่งนี้คือแรงครู เมื่อวานตอนผมพูดนะ นี่ผมตูดแทบแย่เลยนะเนี่ยไม่รู้ใครสังเกตหรือเปล่าเมื่อวานน่ะ ขณะที่ผมพูดกำลังอัดเทปเรื่องแรงครูกำลังอธิบายเนี่ยนะ ผมรู้สึกปิติขนลุกซาบซ่านน้ำตาจะทะลักเลยตอนนั้นผมพยายามดูดพยายามดูดมีหยุดหายใจมีสลับปรับเปลี่ยนอันนี้คือแรงครูบาอาจารย์นะครับอาการที่พี่ลุงเป็นก็เป็นเหมือนผมนี่แหละแต่เมื่อวานในเทปเลยนะไม่รู้สังเกตหรือเปล่า ผมหยุดกึกกึกไปหลายรอบน้ำตามันจะไหล
ถ้า
เออมันมันเป็นแรงปรีติเวลาที่เราพูดถึงครูนะการที่เราเคยได้ประสิทธิเอาไว้อย่างนี้นะครับมันจะมีอย่างนี้แหละนะ เออ
อ่ะตอนนี้คือดวงเยอะมากเราทำไงเอ่ยสุ่มแล้วกันเนาะ
เออ นะคุณ
ขอวันนี้ขอสุ่มนะ
โชลทานบอกว่าขอบพระคุณท่านอาจารย์มากๆและทีมงานด้วยข่าวครับนะ ผมก็ ผมก็นี่แหละนะ ก็ทำมาอย่างนี้มาหนึ่งปีอ่ะนะไม่มีไม่ได้เก็บสตางค์เลยนะฟรีตลอดศกนะด้วยเจตนาที่อยากจะใช้ตนให้เป็นประโยชน์ได้มีโอกาสเผยแพร่ธรรมะได้มีโอกาสพบเจอกัลยาณมิตรได้มีโอกาสพบเจอและชวนไปทำบุญร่วมกัน นะผมก็ตั้งใจทำนะทำมาจนวันนี้เริ่มมีสปอนเซอร์ก็ขอบคุณนะ นะอ่ะพี่ลุงบอกเห็นค่ะอาจารย์เอ้ยเนี่ยพี่ลุงแอบมองนะ
อืม พี่ดูแอบมองแต่ถ้าถ้าพี่หน่อยเสริมเข้าไปก็เออเออเออขี้เกียจแบบว่าต้อง take take นะ
เออ เออเกือบ เกือบต้องเทคใหม่
ยังไม่เคยเจออาจารย์ซึ้ง
ถ้าพูดอะไรแล้วพลาดน้ำตาร่วงในเทปคงต้องเทปกันใหม่อะไรเงี้ยนะเออ
ไปไปพูดในถ้ำที่แบบคนวันนั้นเป็นร้อยได้มั้ง
เออ เออ ผมเนี่ยนะน้ำตาทะลักต่อหน้าพระอาจารย์ต่อหน้าแม่จิมต่อหน้าหลวงพี่มาหลายรอบแล้วนะคือมันปีติ เออน้ำตาทะลักต่อหน้าหลวงปู่นี่ก็หลายรอบเหมือนกัน เออนะ นี่น้องต้นก็บอกขอบคุณอาจารย์มากครับอาจารย์เปรียบเสมือนเข็มทิศที่นำทางให้กับพวกเราครับ สาธุนะครับ
อันนี้เราทีนี้เราฟรีสไตล์เนาะ
ก็ขอบคุณทุกท่านที่เห็นคุณค่านะขอบคุณทุกท่านที่ ได้นำสิ่งที่ผมถ่ายทอดได้นำสิ่งที่ผมสอนไปแล้วนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตของตนเองได้นำไปประชาสัมพันธ์เผยแผ่ชวนคนมาทำบุญประกาศบารมีครูบาอาจารย์คือหลวงปู่เทพโลอุดรนะครับอ่าอันนี้ก็ขอบคุณทุกท่าน
ครับ
นะ บอกว่าเมื่อไหร่เราจะได้ฉีดวัคซีนโควิดคะเออใกล้แล้ว ใกล้แล้วนะ
คุณพรบอกว่าสวัสดีค่ะอาจารย์ อาทิตย์นี้เพิ่งได้ดูไลฟ์หนูราศีเมษลัคนากัน
โอ้โห
ดูให้หน่อยคะแย่จังช่วงนี้
เดี๋ยวจะดีสองเด้ง
อ่า
จะต้องมาถือศีลปฏิบัติธรรมด้วยนะ
ครับ
อยากดีให้มาปฏิบัติธรรมนะครับธรรมะจะรักษาเพื่อประพฤติธรรม ผมจะไม่มีอ้าวอยากดีเอาไอ้นี่เอาไอ้นั่นไปไม่มีท่านต้องทำก่อนเพราะไม่งั้นนะสมมติบูชาไปแต่ไม่ปฏิบัติ ฤทธานุภาพพลังพุทธาคมมันไม่ช่วยพอไม่ช่วยท่านก็บอกเฮ้ยของไม่เห็นดีเลยมันไม่ขึ้นอ่านี่แหละคือปัญหา ท่านต้องถือศีลปฏิบัติธรรมสวดมนต์นั่งสมาธิ แล้วพลังพุทธาคม แรงครูจะบังเกิดขึ้นแบบอัศจรรย์อ่าผมบอกงี้เลยแรงครูจะบังเกิดแบบอัศจรรย์นะ อืมนะ โอเคไหมตังเยอะ อ่ะ
พักก่อนไหม
เบรกแป๊บหนึ่ง
น้ำนี่หมดเหยือกหนึ่งแล้วนะคะตอนนี้
มันใส่ inner เยอะเหลือเกิน
เดี๋ยวต้องขอไปเติมน้ำให้หน่อยค่ะ
อาจจะคอแห้งเพราะลูกอมหรือเปล่าครับโอ้กินแล้วรู้สึกเย็น
เออ ทำไมเรา ไม่รู้เป็นอะไรทำไมเวลาพูดแล้วมันต้องมี inner เออ
ๆอันนี้ต้องเอาของเข้าไหม
เอาเอาแป๊บหนึ่งนะ โอ้ยเหนื่อย ถ้าพี่อยู่นี้ไม่บอกนี่ไม่เคยรู้ตัวเลย เพิ่งไปดูเทปเมื่อวานเมื่อวานนอนดูเนี่ยผมนอนดูเทปตัวเองถึงเที่ยงคืนผมเฮ้ยอ๋อมันเป็นอย่างนี้เหรอนี่
คุณชลธารบอกว่าอยากย้ายไปอยู่ลัคนาธนูจังค่ะ อ่าธนูจังตังเยอะอ่า
อ่าตัวตังตังเยอะไปหาโอ่งหาไหมาเก็บตังเลยนะหน่อยเตรียมตัวเลย
ครับ
เดี๋ยวจะซื้อตู้เซฟมาเลยนะรอบนี้
อ่าตู้เซฟใส่แต่แบงค์พันเป็นปึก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 เออเอาไปซ่อนเอาไว้ขุดดินฝังไว้เออ
ครับ
ไม่แน่นะหมายอาจจะบัตรถูกได้มาหนึ่งอาจจะถูกจาก โชคก็ได้
นี่แต่คิดแต่โชคอย่างเดียวเลยนะ
จากลอตเตอรี่
เฮ้ยก็มีนะเดี๋ยวดูดิไหนดูสิ
พอดูแล้วคิดว่า
ธนูนี่จะมีโชคก้อนใหญ่ไหมเนี่ย
อาจจะถูกลอตเตอรี่ก็ได้นะ
เฮ้ยโอ้โห โดดเด่นมากมีโชคก้อนใหญ่ด้วย
อยู่กระดุมพระนะคะ
เฮ้ยจัดไปเลย ตั้งแต่สิบกันยานี่ไปหยิบแบบชุดห้าเก้าสิบล้านชุดร้อยยี่สิบล้านเลยนะ
เอางั้นเลยนะ
เออดีดีดี
สงสัยจะเป็นลมก่อนนะถ้าเกิดถูกมา
โดดเด่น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 มากโดดเด่นมาก
ยังไม่ได้ขึ้นเงินจะเป็นลมที่ออฟฟิศก่อน
เออโดดเด่นมากโดดเด่นมากไม่เป็นไรหน่อยเป็นลมก็เอาเงินมาให้อาจารย์เก็บเอาไว้แทนก็ได้
ครับ
นะเดี๋ยวเราช่วยกันใช้นะแบงค์เนาะ
เป็นการกระจายความเสี่ยงนะครับ
เออกระจายความเสี่ยงจะได้ไม่ต้องเครียดคนเดียวเป็นลมคนเดียวไม่รู้จะเอาเงินไปเก็บไว้ไหน
ก่อนก่อนจะเอาเงินก็พาไปโรงพยาบาลก่อนนะ
เฮ้ยชาวลัคนาสถิตธนูทั้งหลายนะท่านติดตาม วิเคราะห์ดวงดาวกันดีๆแล้วกันเพราะว่า มันมีโอกาสโดดเด่นมาก
ค่ะ ธนูก็เหนื่อยมาสามปีแล้วนะคะท่านใดที่หนักจริงๆอ่ะ ตอนนี้เริ่มต้นชีวิตใหม่นะอืม
จ้า
ต่อไปมังกรนะ
ต่อไปยังอืม อืม เอาก่อนนะอืม อ่าพี่มนบอกพิจิกมนด้วยค่ะเราสองคนน้องแบงค์เออโอ้โหเจ๋งเลยเจ๋งเลย
อาครับ ก่อนมังกรครับ
อ่า
พิจิกเมื่อกี้ครับ คนที่มีคู่จะเป็นยังไงครับเมื่อกี้
คนที่มีคู่ก็จะเช่นกันจะมีเสน่ห์มีคู่แล้วคนมีเจ้าของก็จะหว่านเสน่ห์กับเรา spark นู่น spark นี่
อืม
แล้วมันจะเป็นแบบมัวเมาลุ่มหลง
เหมือนกันนะครับ
เออมันจะหลงมันจะแบบ หลงหลงแม้กระทั่งบริวารสมมติแบงค์มีลูกน้องขึ้นมา
ครับ
รักลูกน้อง
อ้าว ขนาดนั้นเลย
แล้วมันจะเป็น
<chuckles>
มัวเมาลุ่มหลง
ครับ
ในเชิงโลกียะ
อืม
แล้วจะบังเกิดปัญหา
เอาละ
เออระวังให้ดีนะนี่พิจิกอยู่นะระวัง
<chuckles> ครับ ภาพรวมภาพรวมนะครับ
ภาพรวมภาพรวมนะแต่ดาวในชะตากำเนิดท่านก็อีกเรื่องหนึ่งนะมันอาจจะไม่เกิดอย่างที่บอกแต่นี่ดูภาพรวมพอเห็นแล้วพอพังคันถอยหลังมาอีกเนี่ยนะ จังหวะที่เดินถอยหลังมาเนี่ยโอ้โหแบงค์เอ้ย
ครับ
แซวแซวน้องแบงค์มั่งแซวน้องแบงค์นะ
อะไรดูยะ ดูทางยูทูบประจำ
ไม่
ได้ความรู้เป็นกำพร้าไม่รู้เวลาเกิดอ๋อ
อ๋อไม่รู้เวลาเกิดถ้าไม่รู้เวลาเกิดคือเป็นกำพร้าคือไม่ไม่มีคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมครับก็ ให้ต้องดูส่วนส่วนตัวเท่านั้นนะต้องดูส่วนตัวเท่านั้นผมดูให้ได้ นะใช้แรงครูเอาใช้ส่องดวงตาเอาอ่ะ นะ พี่วันนี้บอกขอแซวน้องแบงค์ค่ะ สงสัยหลงไปในทางที่ดีมากกว่าค่ะอาจารย์
ครับ
คุณจุนจูนบอกว่าปกติจะสวดมนต์แผ่เมตตาทุกคืนก่อนนอนและ และงดของมึนเมาทุกชนิด
อืม
ในช่วงเข้าพรรษาทำมาได้หลายปีติดแล้วค่ะ
อ๋
ครับ
ได้ทำตามความตั้งใจของตัวเอง
อ โอ้สาธุสาธุสาธุครับ
สาธุค่ะ คุณยาดาก็ส่งวันเดือนปีเกิดมานะคะ
อืม
แล้วคุณราชินีพระจันทร์ก็ส่งวันเดือนปีเกิดมา คุณพร้อมมิตรก็ส่งวันเดือนปีเกิดมาคุณจูนจะสื่อศีลต่อไปค่ะ
โอ้
ต่อไปตามคำแนะนำของอาจารย์ค่ะ
ดีเชื่อผมพระอาจารย์ท่านบอกผมไว้ว่า ทำโอทีได้สองเท่านี่ไง ทำในวันนักขัตฤกษ์อีกได้สามเท่าโอเคไหมนี่
พี่ลุงบอกว่าฟังแล้วขนลุกเรื่องโปรเจกต์ใหม่ๆค่ะตรงมากค่ะ
จัดเลยพี่โล่งเตรียมตัว แล้วชวนแฟนเข้ามาร่วมสร้างอริยทรัพย์จะยิ่งเกื้อกูลดวงชะตาแล้วเดี๋ยวพอผมทำสถานที่ปฏิบัติธรรมเสร็จนะ พาลูกพาใครพามาเลยทำร่วมกัน จะเป็นอริยทรัพย์ที่เกื้อหนุนไม่ให้ชีวิตตกอีกเลย มันจะดีมาก ตอนนี้ผมกำลังทำซอฟต์แวร์ของผมเองนะเดี๋ยวจะไปจัดให้ท่านคีย์ลัคนากันเองได้เลย
อืม
ในเว็บไซต์ของผมพลังพุทธาคม
ครับผม
นะ ไหนเอาถามมามีอะไรบ้าง
มีถามดวงนะครับ ลัคนาเมษเล่นหุ้นต่างประเทศดีไหม <chuckles>
ลัคนาเมษ
อ่า เดี๋ยวเราใกล้ถึงนะครับ อันนี้เมษ
อืม
ดีนะดี
ครับ
ดีเลยถ้าเล่นหุ้นต่างประเทศนะเด็ดเลยเพราะพอราหูย้ายปุ๊บซื้อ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 เลย
ครับ
เล่นหุ้นเล่นหุ้นต่างประเทศนี่แบบอังกฤษดาวโจนส์อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
รวย เงินไหลลื่น เออเงินไหลลื่น
อันนี้หุ้นจริงๆนะ
เอาหุ้นจริงๆเหรอ
อ่าหุ้นจริงๆดิ
<chuckles>
เออดี
ไม่ใช่ ไม่ใช่อันนั้นนะครับ
จะเทรดค่าเงินจะอะไรได้หมด
ครับ
เดี๋ยวนะขอดื่มน้ำกันนะ
อ่ะเดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ก่อนนะ
อ่าคอมเมนต์ก่อนเบรกเบรกบ้าง
เยอะหน่อย ให้อาจารย์เบรกสักห้านาที
เบรกบ้างเบรกบ้าง เวลาพูดแล้วมันมันจะใส่ inner แล้วมันจะเสียงดังแล้วมันเหนื่อย
อ่ะคุณหยีมิมี่นะคะ เข้ามาก็แชร์ให้ทุกครั้งอาจารย์ฟังไม่ทัน
โอ้ขอบพระคุณ
อ่า
เดี๋ยวฟังทีหลังนะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบพระคุณขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
ครับ
แล้วก็
อ่า
เอ่อคุณ ชลทาน ลัคนาพฤกษ์เจอแต่ราหูน่าเบื่อจังค่ะเซ็ง
ฮะ
ลัคนา
ลัคนาสุ
ลัคนาพฤกษ์
พฤษภอ้าวก็ราหูเข้าไงก็ดีนี่ไงเมื่อกี้บอกไปแล้ว
นี่อาจารย์เพิ่งจะดูไปเนาะ
เออแต่ดาวในชะตากำเนิดไม่รู้ไงผมไม่รู้อันนี้ภาพรวมนะว่ามันจะดียังไง เออ
พี่รัชตาก็ส่งวันปีเกิดมานะคะเดี๋ยวก็ใครส่งมานะคะอย่าลืมเวลาเกิดนะคะเพราะวันนี้เราจะดูให้เฉพาะลัคนาว่า
อืม อืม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 
พระราหูอยู่ในภพอะไรเนาะ
อืมอืมอืม
แล้วก็คุณณภัทร ต้นถั่วเนาะ
นภัสต้นถั่ว
อ่ะนี่
นามสกุลต้นถั่วนะ
ณภัทรต้นถั่ว
ต้นถั่ว ครับ
ต้นถั่ว
อ่า
ก็ส่งวันปีเกิดมาคุณกวะคุณกวาน คุณการมากกว่าเนาะ
อ่า
ก็ส่งวันปีเกิดมานะคะแล้วก็คุณเคสสวัสดีค่ะอาจารย์รวมทั้งสองท่านด้วยนะคะขอถามอันนี้ก็ส่งวันปีเกิดมานะก็เดี๋ยวทยอย
ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมอย่าลืมไปดูคลิปอื่นๆนะครับในช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะ ภูสิทธิอุดมนะครับเพจเปิดดาวรู้ทันดวงแล้วก็เพจอาจารย์กฤษณะ ภูสิทธิอุดมด้วยนะครับเมื่อชมแล้วท่านใดไม่ทราบลัคนาตัวเองท่านสามารถพิมพ์ถามใต้คลิปได้เลยนะครับขอเป็นวันเดือนปีและเวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับวันก็เอาเป็นวันที่นะปีเกิดก็เอาเป็นตัวเลขไม่เอาปีนักษัตริย์นะครับแล้วเวลาเกิดถามคุณพ่อคุณแม่มาเป๊ะๆพิมพ์ใต้คลิปเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่เขามาผูกดวงวางลัคนาให้ฟรีเลยนะครับแล้วก็รบกวนทุกท่านนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยเวลาที่มีข่าวสารใดๆเราจะได้แจ้งสื่อถึงกันได้ทันทีนะและผมจะมีลิงก์นะครับ เป็น Line Square กลุ่มคุยทุกเรื่องกับอาจารย์กฤษณะนะครับท่านสามารถกดใต้คลิปได้เลยเพื่อเข้ามาสนทนาการมารับข่าวสารนะครับในเรื่องการปฏิบัติธรรมในเรื่องการสอนธรรมะตอบซักถามอะไรต่างๆแต่ในกลุ่มนั้นจะไม่มีดูดวงนะครับดูดวงเราจะมีเสาร์อาทิตย์นะในรายการคุยทุกเรื่องกับอาจารย์กฤษณะก็คือทุกวันศุกร์สี่โมงถึงหกโมงทุกวันเสาร์สิบโมงถึงเที่ยงนะครับมาสนทนามาคุยกันได้วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ